วันนี้จะมาแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง นี่นะคะ ผักหวาน ผักหวานนี้ไม่ได้ไปเก็บตามป่า เพราะว่าแถวบ้านเขาจะปลูกกันเองเนาะที่ต่างจังหวัด นะคะ มีตะไคร้กระเทียมพริกแห้งปลาร้าก็ปรุงรสก็แล้วแต่นะตามใจชอบเลย นี่นะคะ อันนี้เครื่องแกงมีแค่นี้ประมาณนี้ นี่พริกแกง ใส่น้ำอันนี้ มันเดือดเราก็เอาปลาย่างใส่ปลาย่างใส่ต้ม ให้มันสุกสักพักก่อน เพราะว่าปลาย่างมันแข็งเนาะนี่เราก็ปรุงรส รสดี ใส่น้ำปลานิดหน่อยปรุงรสตามใจชอบเลยนะตอนนี้เราก็ชิมดู
ไข่มดแดงเราผักหวานสุกแล้วเราก็จะ ปิดแก๊ส
แกงใส่ปลาย่าง แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่ไข่มดแดง รอให้ผักหวานสุกสักหน่อยแล้วก็ใส่ไข่มดแดง ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ปรุงรสก็จะมีรสดี มีน้ำปลาแค่นั้นเอง แล้วก็จะใส่ปลาร้า โอ้ย ย่าน้องคุณ นี้ก็ใส่ปลาร้านิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะนะ แล้วแต่คนชอบเนาะ ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อย ใส่พอเข้มข้น ไข่มดแดง นี่นะคะ ใส่ไข่มดแดง เพราะที่เราใส่กระชอนเพราะเราล้างสักหน่อยเนาะ ล้างสักหน่อย นี่นะคะ ใส่เยอะๆ เลย แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ปลาย่าง นี่ค่ะ นี่นะคะ มีสองเมนู อันนี้แกงผักหวาน ใส่ไข่มดแดงแล้วก็ใส่ปลาย่าง อันนี้ก็ผัดผักหวาน